ครั้งแรกก็จะเสียวเสมอ
มันคือ มัน
อุ้ยเสียว
อืมจักรจีนมเหมือนเม็ดป๊อแปะดังในจมูกอะ
ไม่เห็นออกเลยแต่ได้กลิ่นไหม้ด้วย
สวัสดีค่ะเจอกับซอฟส้มตู เย้
ซอฟส้มตู่ที่ไม่มีพี่ส้มมีแต่ซอฟกับตู่นะคะวันนี้
ใน อี พี นี้นะคะก็จะไม่ได้พบกับพี่ส้มนะคะเพราะว่าก่อนวันถ่ายแค่ หนึ่งถึงสอง วันค่ะก็คือมีประกาศจากพี่ zommarie นะคะว่าติดโควิดก็เลยวันนี้เหลือซอฟกับตู่นะคะ
รู้ไหมครับว่าวันนี้จะมาทำอะไร
รู้ค่ะ
ไม่รู้นี่กำลังจะพูดเลยว่าตอนนี้ที่มานั่งอยู่อ่ะให้เปิดรายการก็ยังไม่รู้เลยว่าอันนี้คือให้มาทำอะไรแต่ว่า เออนั่นแหละไม่รู้
จะให้รีวิวแกดเจิตของผู้ชายคือรู้แค่นั้นเลยค่ะแต่นอกนั้นเนี่ยไม่รู้แล้วว่าของจริงๆคืออะไรบ้าง
อ่าเริ่มเลย
เริ่มเลย
ลอมเหรอ
นั้นมาเจอกับของชิ้นแรกเลยดีกว่า
ให้ทายก่อน
คืออะไร
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ตึ๊บ
น้ำหอมเหรอเฮ้ยหอมมากเลยนะ
อันนี้เหรอคะอันนี้เปิดได้ไหมอ่ะ
ได้
กลิ่นเหมือนที่ทาจักระแล้เลยอ่ะมันคือมันคือโรลออนเหรอคะแล้วทำไมมันถึงเป็นหัวแบบเนี้ย
ทำไมมันมันมันนิดนึงด้วยอ่ะเหมือนเป็นโคโลนปะโคโลนในหนังเวลาแบบหนังฝรั่งเขาจะแบบโกนหนวดเสร็จแล้วเขาก็จะแบบ
มันคือ เก่งมากครับมันคือ
ใช่ปะ
after shave ครับ
อ๋อ after shave
มันต้องใช้กับสิ่งนี้ด้วย
มันก็คือหุยมันคืออะไรอ่ะกลิ่นสะอาดจังกลิ่นแบบผู้ชายผู้ชายมันคืออะไรที่โกนหนวดเหรอคะ
โฟมโกนหนวดปะคะเคยเห็นแฟนใช้เออ
เคยโกนหนวดให้แฟนไหมครับ
ไม่เคยอ่ะ
อ่าสุดท้ายเอาอันนี้ไปด้วย
และอันนี้นะคะก็คือที่โกนหนวดมหัศจรรย์นะคะทุกคนจะมีมีสีเขียวซึ่งถ้าสมมติว่าทุกคนมีหนวดมันก็จะกลายเป็นสีหนวด
เหยียบครับ เหยียบครับ
ขยับครับ เฮ้ยให้หนูทำให้เหรอ เฮ้ยไม่เคยโกนหนวดผู้ชาย
เคยจับหนวดมาก่อนหรือเปล่า
ไม่มีเคยทำอย่างอื่น
คือเราเห็นในหนังชอบโกนแล้วอุ๊ยโดนบาดมันโดนบาดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่า มันไม่ง่ายนะ
แต่โดนบาดได้
แต่โดนบาดได้
โอ้ขอบคุณค่ะอุปกรณ์พร้อมเชียว
จริงๆ
ใช้ได้ก่อนนะ
อันนี้คือ after shave
อ่า
อันเนี้ยโกนเสร็จเราค่อยแบบ
บำรุงเหรอ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บทำให้ผิวชุ่มชื้นกลับมา มั้ง
นี่ไว้หนวดมาตลอดชีวิตอ่ะแล้วทำไมต้องมาโกนตรงนี้
เพื่อคอนเทนต์ไงครับ
เฮ้ย
เพื่อคอนเทนต์ ใช้ความเป็น beauty blogger
แต่ซอฟไม่ได้เป็น beauty blogger คิดซะว่าเขาคือของเล่น
กูเป็นคน มีชีวิตจิตใจ
เอาละนะหนึ่งสองสามเขาลุ้นเหมือนกันนะเนี่ยมันมันมัน ต้องออกเยอะไหมอะ
เหมือนซันตาคลอสอะ
ซานตาคลอสเหรอ เฮ้ยเหมือนแต่งหน้าเค้กเหมือนกันนะ
เมื่อกี้กูเป็นของเล่นกูเป็นขนมไปแล้ว
เสียใจอ่ะพี่ไว้มาตั้งนานอ่ะ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน
หนูค่อยหนูโกนทีละจุดได้ไหมแบบค่อยๆโกนหรือว่ามันต้องทีทีนึงหมดเลย
ก็ค่อยๆโกยกันแหละ
อุ้ยเราตรงจอนพี่ก็จะหายไปด้วยนะ
เอ้ยไอ้มันตรงอย่างนี้ดิก็นี่แหละ
ไม่เคยจับหนวดผู้ชายอะ เราควรจะปาดทั้งหมดเลยไหมคะ
ประมาณนี้ได้แล้วนะคิดว่า
เอาละนะ
เอาเลย
กลัวอุ้ยมือสั่นอะ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
สูงไปจอนอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้
อ๋อไม่เกินจริง
ถ้าเจ็บให้กรีดออกมานะคะ เฮ้ยทำไมมันฝืดอ่ะ
ก็มันต้องฝืดอยู่แล้วหนวดมันแข็งไม่ใช่หนวดโอ้โอ้โอ้
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ยกูเสียวจริง ได้
เฮ้ยหนวดพี่เขาหนามากเลยอะพี่เส้นมันใหญ่อะแล้วมันเฮ้ยมันหนามากอะตู่กล้าปาดไปได้ยังไงอะมันเออมันเออ เออ เออ
ที่โกนไม่มีประสิทธิภาพอ่ะ
ออกอยู่ออกอยู่
คือหนูอ่ะก็โกนขนมาบ้างแต่ก็มีแต่ขนขาไงเฮ้อ สู้ๆนะคะ บอกตัวเอง
ซอบดูสวิตนี่ทอดอะ มันน่ากลัว ตู่เคยดูสวิตนี่ทอดไหม ฉันกลัวทำคนบาดเจ็บอะมันแค่นั้นเลยจริงๆเมื่อกี้เราเกือบไปตัดจอนพี่เขาด้วยตู่ เราไม่รู้ว่าตรงไหนคือแอเรียที่ถูกต้อง
อุ้ยเสียว เฮ้ยนี่ไงหนูหนูว่าดูก็ทำได้อยู่
เห็นเนื้อยังเห็นแบบขน
เห็นแล้วค่ะเห็นเนื้อข้างในเลยที่เป็นสีแดงๆ
เหลือหูไว้นะ
หนู professional จะตายหนูเป็น beauty blogger นะ
โอเค
เกี่ยวปะ
เกี่ยวเกี่ยวแบบ
แล้วอันนี้หนูมือเบาไหม
ค่อนข้าง ค่อนข้างแรง แป๊บนึงนะเสียว
เราจะไม่ขึ้นไปมากกว่านี้แล้วนะคะเดี๋ยวให้ให้เจ้าตัวได้ดีไซน์จอนของตัวเองดีกว่านะคะไม่งั้นเดี๋ยวพี่เขามองหน้าตัวเองทุกวันแล้วนึกโกรธเราทุกวันเลย คือมันเหมือนกันคิ้วยักษ์อะ คือเราเคยกันคิ้วไงเออกันเองมันก็ย้อนมันก็กึบกึบกึบแต่อันนี้มันแบบกรึบกรึบกรึบเลยอะ
เฮ้ยขนพี่เยอะมากอะเหมือนหนูโกนเท่าไหร่มันก็ไม่หมดอ่ะ
เอาไงดีวะแม่เอ้ยมันก็สั้นลงอยู่นี่
ใช่
มันอย่างนี้แหละมันอย่างนี้แหละ
แล้วไฟสีแดงที่มาสาดมาตรงนี้คือทำให้ทุกอย่างดูน่ากลัวมากอะ ปกติเราต้องเอาเฮ้ย
อือหือ
เฮ้ยเจ็บไหมอะ
เออ
โอ้
ไม่ต้องโอ้ยเฮ้ยเราว่าเราไปเปิดร้านแถวบ้านได้แล้วเราให้พี่เขาไปล้างไหมเราจะได้เห็นเอาคำที่แท้จริง
โอเคเดี๋ยวขอไปล้างก่อน
เออเขาไปล้างก่อนนะคะ
เอาจริงๆตอนนี้กูรู้สึกว่า <laughs> แบทแมนอะ ทูเฟส
อ่ะแล้วเราก็ใช้สิ่งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับพรมอย่างนี้ แล้วก็พอแปะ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 
โอเค
ขั้นตอนสุดท้ายครับ after shave ครับ
After Shave ค่ะ
ก็เทใส่ในมือ
ต้องให้ซอ After Shave ให้
ใช่ใช่ตบปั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 บ
มันเหมือนโทนเนอร์ไหมอะ
ใช่คล้าย
ทำไมนะเขาต้องตบๆก่อน
ๆก็ให้มันทั่วมือ หรือเปล่า
ก็ถูก็ได้นะ
ก็จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ตบให้เปียกๆเปียกแล้วก็โป๊ะเข้าไปโอ้แสบโอ้แสบ
กดอ้าว
มันแสบ
ตกใจเราจะทำไปทำไมอะถ้าทำเพื่อเสพอะอุ้ยอุ้ยขอโทษ
ทำไมอะมันแสบขนาดนั้นเลยเหรอ
มันแสบมันแสบมันมีแอลกอฮอล์ผสมอยู่ด้วย
อ่า
มีรอยแผลปะไม่มีนะ
ขอดูอีกรอบ
เกลี้ยงเกาอยู่ครับ
อ่ะเอ๊ะถ้าเป็นในหนังคือไปออกเดทได้แล้ว
คิดดีไม่ได้เลย มันคืออะไรอ่ะ ขอเปิดหน่อยนะคะ น่ากลัวที่สุด คืออะไรอ่ะ ที่ที่กันคิ้วเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ
คืออะไรอ่ะ
คงไม่มีโกนขนอีกแล้วมั้งคะ ขนจมูกเห็นในหนังอีกแล้ว
ตีนไหนว่ามันมีโคน หนักเรื่องอะไรวะ แล้ว
ไม่หนูต้องเอาสิ่งนี้แยงเข้าไปในจมูกหนูเหรอ
ใช่ครับ
แล้วมันจะเจ็บไหมอ่ะ มันดูเจ็บอ่ะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บมันมันไม่ได้ดึงมันมันตัดออก
อ่ะ เดี๋ยวเริ่มเลย หนูไม่เคยโกนขนจมูกให้ใครดูนะ อันนี้คือโกนยังอ่ะ
มันไม่ติดนี่ ติดแล้ว อืมตึกกะจีนมเหมือนเม็ดปอแปะดังในจมูกอะ
ออกมาเลย
เออ
ทุกคนเคยกินไอเม็ดซ่าปอแปะในปากปะไอขนมตอนเด็กอะเหมือนมากเลยเนี่ยเข้าไปแล้วมันเหมือนแบบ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 อยู่ในจมูก
มันก็แบบว่าเหมือนรู้สึกจั๊กจี้นิดนึงแบบเหมือนเหมือนขนเราโดนดึงอ่ะเออ ไม่เห็นออกเลย แต่ได้กลิ่นไหม้ด้วย
โอเคเดี๋ยวไปบอกแฟนนะแฟนก็จะได้ <laughs> เฮ้ยหรือเอาชาร์ปมาโกนขนจมูกไง อันนี้เราไปเอาอันใหม่มาแล้วนะคะทุกคนคะ
เราไม่เคย
เนี่ยเธอมีขนจมูกเพลมออกมา
อ๋อนี่คือขนจมูก
ขนจมูกใช่ใช่ใช่ ทำไมปิดจมูกล่ะ
อ่ามันออกทุกคนมันก็แบบว่าขนจมูกมันก็สั้นลงอะไรอย่างเงี้ย มันก็สนุกดีนะ มันก็เหมือนเอาอะไรเข้าจมูกแล้วก็มีกลิ่นไม่ไหม้นี่ไงมันมีขนจมูกหนูเข้าไปอยู่ในนี้ด้วย มันไม่เห็นนะมันมันเล็กอ่ะมันบางอ่ะ
เขาทำยังไงอ่ะอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วเธอก็แค่เข้าไป
<laughs>
<laughs> ทำไมอ่ะ
โหมันปั่นแรงมากเลยอะ
แต่แต่เราบอกก่อนนะมันจะรู้สึกเหมือนแบบมีอะไรแปะแปะซ่าซ่า ลอยยิ้มไม่เยอะลอยยิ้มไม่เยอะโอ้ยเสียงตัดดังมาก นี่คือเครื่องกำจัดขนจมูกค่ะ
ห้าสิบบาท
เอ้ยห้าสิบบาท
ครับ
ไอเทมสุดท้าย อุ๊ยกลิ่นหอมจัง อันนี้คืออะไรคะ
ให้เดาครับ
ที่เซ็ตผมเหรอ
ใช่ มันคือที่เซ็ตผม
เจนเจน ของเล่นเนาะ putty slime อะไรอย่างเงี้ย
มันคือ pomade ครับ
โอ้ pomade pomade คืออะไรอะคะ
มันเอาไว้เซ็ตผม คือผู้ชายเนี่ยหลักๆเนี่ยเขาจะมีสามอย่าง คือมี wax pomade แล้วก็เจล คือเจลเนี่ยมันจะเอาไว้เซ็ตผมแบบตั้งๆ แว็กเนี่ยเอาไว้เซ็ตแบบเซอร์เซอร์เกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยก็จะใช้
อืม อ๋อ
wax pomade เนี่ยมันจะเป็นแบบคลาสสิก
เหมือนแบบวินเทจที่เขาแบบผมเนี้ยบๆ
ใช่
อันนี้ก็เหมือนเซ็ตมาให้แล้วนะเนี่ย
เซตไกด์ไว้เหรออันนี้อันนี้เหมือนเซตไปแล้วนะ
ไกลให้ฉันใช่ไหม
ข้อดีก็คือว่าเราไม่ต้องเสียตังค์ซื้อไอ้สิ่งนี้ไง เราก็ใช้ของเขาเลยไงในการทำ
โอ้นี่คือผลประโยชน์เหรอเนี่ย
ใช่เธอใส่สูทด้วยเธอจะได้รู้สึก เธอจะได้รู้สึกเป็นผู้ดีอังกฤษ เธอจะได้หล่อๆไง
อ๋อใส่อย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะใส่ข้างหนึ่งด้วยเธอทำตัวเหมือนเป็นเชอร์ล็อกโฮมอ่ะแต่จริงๆมันจะดีมากเลยถ้าเกิดตรงนี้ตัดสั้นมีแบตเตอเลี่ยนไหมคะ
ซอฟ
แล้วเราต้องใช้สิ่งนี้ควักได้เลยไหม
ลองทำดูก่อนดีกว่า
ครั้งแรกก็จะเสียวเสมอ <laughs> พี่ออฟมาชี้บอกว่ามึงกำลังลวนลามผู้ชายอยู่ใช่ไหมอย่างงี้
แล้วใช่ไหม
ใช่
ทำไมจับหน้าผู้ชายคนอื่นอ่ะ
อุ๊ย
จะจับอีกกี่คนก็ได้
เอาแล้ว
กลับไปก็ค่อยขอโทษ
อ่า อ๋ออ๋อ ใช่ใช่มันควรจะเป็นอย่างนั้นเลยพี่
เฮ้ย เธอหน้าเหมือนพ่อเหมือนกัน มาดูดิ
อ่าเราต้องจัดไว้แบบว่าคร่าวๆก่อน มันต้องเรียบไปข้างหลังเลยปะหรือว่าไง
เรียบมีอา
แล้วแต่
หรอ ตอนแรกเราจะทำมาเซอร์ให้อ่ะ แต่เขาบีบมาว่าให้ทำเรียบๆอ่ะ คือตอนเนี้ยต้องใส่สูทแล้วอ่ะ
เฉยเกาหลี
เฮ้ย เหมือนเลย
เข้ากันตรงไหนวะ
<laughs> เท้า
โอเคโอเค
คนดัดผมมานี่ไม่ควรใช้สิ่งนี้ไหมคะมันจะทำให้เรียบ
อาจจะทำให้ผมคลายเร็ว
อ่าถ้าดัดก็ต้องไปใช้พวกแว็ก
แว็กผมไปเลยนะ
เออแล้วก็หัวล้านเลยอะเธอก็คือดึงลอกออกมา บ้าเหรอไม่ใช่
สามารถจัดเองได้ยัง ผมสามารถจัดเองได้ยัง
อ่าลองดูให้ให้ให้เปอร์ทำให้เปอร์
สอนดิสอนสอน
อ่า
เออลองลองทำดิ
ทำ
รำคาญเสื้อมาก
<laughs>
ถ้าที่ทำปกติมันจะต้องแบบเสิร์ฟไปข้างหลังก่อนให้หมด
อ่าฮะ
ให้มันโดนทุกเส้น
เออ ก็ตอนแรกจะทำทรงนี้แหละเขาบอกให้เอาเรียบๆอ่ะ
แต่ถ้าแบบ ต้องเป็นเด็กดื้อเราอย่าไปเชื่อเขา
เออ ทีมงานบอกให้ทำแบบเมื่อกี้อ่ะ
โอเค
หรือมันได้เท่านี้จริงๆนะ
มันเฟลอะซอฟ
ไม่เฟลถามทุกคนได้เธอถามได้เลย
ชามหล่อมาก
ขอบคุณครับ
โอ้ยอยากเอ้ยเธอต้องสู้แรงเราไหนสู้สิสู้สู้ ไม่ใช่สู้แรงเรา
แล้วก็ถ้าจะมาทำงานแล้วก็ปึ๊บ แล้วเราก็มาทำงานอย่างนี้ดีกว่า
<laughs> แล้วปกติเปอร์เซ็ตผมยังไงอะใช้ใช้สิ่งนี้ปะไม่ใช่
เมื่อก่อนใช้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช้ละ
อ๋อ อ่ะแล้วตอนนี้ใช้อะไรใช้ผู้หญิง
ไม่ได้ใช้เลยเลย
ไม่มี
ไม่มี
เอาโสดพูดไปเลยว่าโสด
โสดครับ
เธอลองใส่แว่นได้ไหมเราอยากเห็นตอนมันขึ้นแว่นแล้วอะเดี๋ยวขอหนูดูถ้าเหมือนคุณปัญญาเหมือนกันนะ
ถูกต้องนะครับอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนจริงเหมือนเหมือน
ไปแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยไอเทมหมดแล้ว
มือเหนียวไปหมดเลยค่ะตอนนี้เฮ้ยเราอยู่เฟรมเดียวกันสักที
จริง ในที่สุดเป็นไงบ้างคะวันนี้กับการได้ใช้สิ่งของต่างๆ
รู้สึกดีนะรู้สึกน่าใช้คือจริงหลายๆอย่างเราก็เหมือนจะได้ลองใช้อยู่แล้วแต่ว่ามันก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่แบบเกิดมาสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะเช่นมีดโกนสำหรับผู้หญิงหรือว่าแบบที่เซ็ตผมสำหรับผู้หญิงไปเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม ใช่ใช่จะเน้นความเบาๆเน้นอะไรอย่างนี้เนาะ
เออใช่ใช่
ก็ถือว่าเราทำได้ดีนะคะตู่
ที่เขาไม่เลือดออกก็คือถือว่าประสบความสำเร็จ
ถูกต้องนะคะโอเคค่ะก็สำหรับเราเองก็รู้สึกว่าแปลกใหม่ดีเหมือนกันอ่ะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะคุณผู้ชมที่ชอบรายการซอฟส้มตู่นะคะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์คุยกันเป็นกำลังใจนะคะให้ซอฟส้มตู่และก็ทีมงานยกกำลังทุกท่านด้วยค่ะเอาล่ะสำหรับวันนี้พวกเราเนี่ยลาไปก่อนดีกว่าเจอกันใหม่
ใช่เล ย
อี พีต่อไปอยากเห็นซอฟส้มตู่ทำอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกนะคะเจอกันจ้าบ๊ายบาย
ฮะ